สวัสดีครับพวกผมนะครับ YaKoo นะครับ วันนี้อยู่ในเกม 7 บาทเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำไอเทมนะครับวิธีหาแล้วก็รายละเอียดของไอเทมนะครับในเกมนะครับ โอเคไปรับชมกันเลยครับเรามาดูไอเทมชิ้นแรกเลยนะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับใส่4ชิ้นนะครับจะบวกพลังโจมตี 20% หาได้จากเมืองที่1นะครับ มาดูชิ้นต่อไปนะครับ ไอเทมชิ้นที่2ใส่2ชิ้นนะครับจะบวกพลังป้องกัน 20% หาได้จากเมืองที่2นะครับ ไอเทมชิ้นที่3นะครับใส่4ชิ้นนะครับจะบวกพลังชีวิต 20% หาได้จากเมืองที่3นะครับ ไอเทมชิ้นที่4นะครับ ใส่4ชิ้นนะครับจะบวกอัตรา critical 30% ก็คือบวกโอกาสติด critical 30% นั่นเองนะครับ ดูชิ้นต่อไป ไอเทมชิ้นที่4นะครับใส่2ชิ้นนะครับ จะบวกต้าน critical 30% ก็แปลว่าสมมุติว่า มีโอกาสที่เราจะโดนตีติด critical นะครับน้อยลง 30% นะครับ drop จากเมืองที่5นะครับไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อมานะครับใส่2ชิ้นนะครับจะบวกอัตราฟื้นฟู 20% ไอเทมชิ้นนี้นะครับอัตราฟื้นฟูก็คือเราจะได้ฮิวแรงนะครับถ้าใส่ชิ้นนี้ ทำให้เราโดนฮิวแรงนะครับ หาได้จากเมืองที่6นะครับ ไอเทมชิ้นต่อไป ไอเทมชิ้นที่7นะครับจะใส่2ชิ้นนะครับจะบวก damage critical 20% ไอเทมชิ้นนี้นะครับก็คือใส่แล้วจะตี critical แรงขึ้น 20% นั่นเอง ไอเทมชิ้นนี้นะครับจะไม่มี drop ในเมืองนะครับจะได้จาก ในการแลกที่ลานประลองนะครับแล้วก็กล่องที่ได้จากการประลองนะครับเอาไปเปิดนะครับถึงจะได้ โอเคไปดูไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ไอเทมชิ้นที่8นะครับใส่2ชิ้นนะครับจะบวกพลังป้องกัน critical 40% พลังป้องกัน critical ก็คือ การที่เราโดนโจมตีโดนแล้วติดคีนะครับจะโดนคีเบาลงนะครับ 40% ไอเทมชิ้นนี้นะครับไม่มี drop ในเมืองนะครับได้จากการแลกPVP เหมือนชิ้นที่แล้วนะครับ โอเคไปดูชิ้นต่อไปนะครับ ไอเทมชิ้นสุดท้ายใส่2ชิ้นนะครับจะบวกอัตราดูดเลือดนะครับ 15% นะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ง่ายๆก็คือตีดูดเลือดนะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับเหมือนกับ2ชิ้นที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็คือได้จากลานประลองนะครับไปแลกเอานะครับแล้วก็เปิดกล่องที่ได้จากลานประลองเหมือนกันนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องนะครับแล้วก็ที่แรกในลานประลองนะครับ โอเคไปดูกัน เอาละครับเรามาอยู่หน้าสุ่มอุปกรณ์แล้วนะครับ เราเลื่อนมาด้านขวานะครับ อันนี้ครับกล่องแรกนะครับเป็นกล่องสีฟ้านะครับ มีโอกาส drop ไอเทม SSR นะครับ กล่องนี้ได้จากการประลอง PVP แบบสามัญนะครับ ในทุกสัปดาห์นะครับว่าเราอยู่ระดับไหนนะครับอันนี้คือระดับสูงสุดนะครับที่ได้กล่องสีฟ้านะครับ มาดูกล่องต่อไปนะครับ กล่องนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ rank ต่ำกว่าโกนะครับต่ำกว่าโกก็จะได้กล่องนี้นะครับ จะ drop เป็นของ SR ธรรมดานะครับ มาดูกล่องต่อไปนะครับ กล่องนี้นะครับจะอยู่ระดับต่ำสุดนะครับ กล่องนี้จะ drop ของเป็นของ R อย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ ไปดูที่แรกของใน PVP กันเลยครับ เอาละครับ เรามาอยู่ในลานประลอง PVP แล้วนะครับ วิธีจะไปแลกของใน PVP นะครับ เรากดด้านซ้ายนะครับ ตรงที่เขียนว่าร้านค้าเทศกาลประลองนะครับ กดไปเลยครับ มันจะวิ่งไปเองนะครับ มันร้านจะอยู่ทางขวามือนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เราจะมาแลกที่ร้านค้านี้ได้นะครับ การที่เราจะแลกของที่ระดับสูงขึ้นนะครับ เราก็ต้องอยู่ในแรงที่ระดับสูงนะครับ ที่กำหนดนะครับ อย่างเช่นตอนแรกนะครับ อยู่ในทองแดงก็คือแลกของได้นะครับ ในระดับ C นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาอยู่แรงเงินนะครับ ก็ระดับได้ในของ R นะครับ ต่อมาก็ทองนะครับ อยู่ได้ SR นะครับ Platinum SSR นะครับ สองอันนี้นะครับ เราจะอยู่ในแรงขั้นสูงหรือว่าแรงสามัญก็ได้นะครับ จะได้มีโอกาสแลกของเหมือนกันนะครับ โอเค เราจะมาดูที่ drop กล่องนะครับ ว่าเราได้กล่องยังไงบ้างนะครับ มากดตรงที่ประลองกันเลย แล้วเรามาดูด้านขวานะครับ ตรงประลองนี้ปุ๊บ นี่ครับ ถ้าอยู่ใน rank Master Platinum Champion แล้วก็ Gold นะครับ จะได้กล่องสีฟ้านะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นจะได้กล่องสีแดงนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นอีกจะได้กล่องสีเขียวนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดู การอัปเกรดของนะครับ แล้วก็การปลุกพลังของของนะครับ ไปดูกันเลย เอาละครับ เรามาอยู่หน้าการอัปเกรดของนะครับ การเสริมพลังหรือว่าการอัปเกรดเอง ก็คือเราต้องมีหินแดงๆนะครับ ในการอัปเกรดนะครับ หินนี้นะครับได้จากการเอาของไปแยกนะครับ แล้วก็ได้จากกิจกรรมอะไรทั่วไปนะครับ หินนี้เนาะ เวลาตีนะครับ เราก็กดตีตรงนี้ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันตี auto นะครับ ให้เราเลื่อนด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ แล้วก็คลิกเลข5นะครับ เลข5ก็คือว่าตีบวกจนถึงบวก5นะครับ ถ้ายังไม่ถึงบวก5มันก็ไม่หยุดนะครับ มันจะตีเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะหยุดก็ต่อเมื่อ เกจนะครับ เกจล้มเหลวของเราเนี่ยเต็ม ถ้าเกจเต็ม นะครับ มันจะหยุดนะครับ เราก็ต้องกดตรงนี้นะครับ ใช้เกจนะครับ แล้วกดตีไปเลยนะครับ มันจะตีแล้วมันก็ใช้เกจของมันไปเรื่อยนะครับ จนได้บวก5เลยนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปดูการปลุกพลังของอุปกรณ์นะครับ โอเคครับเรามาอยู่หน้าปลูกพลังของอุปกรณ์นะครับ การปลูกอุปกรณ์นะครับก็ต้องใช้หินนะครับ เป็นวัตถุดิบในการปลูกพลังนะครับ พอเรากดปลูกพลังเสร็จนะครับ ออฟตรงนี้นะครับเราจะได้มาออฟเนี่ยครับมันจะสุ่มนะครับ มีทั้งหมด4ออฟในการสุ่มนะครับเรามาดูสร้อยก่อนนะครับสร้อยนะครับออฟที่ได้นะครับมีทั้งหมด4ออฟก็คือออฟป้องกันนะครับออฟ อัตราต้านทานนะครับแล้วก็ออฟต้านทาน critical นะครับแล้วก็ออฟป้องกัน critical นั่นเองนะครับ4ออฟเนี่ยครับที่พูดมามันจะสุ่มนะครับ สุ่มได้ออฟได้ออฟ1นะครับ โอเคครับเรามาดูชิ้นต่อไปนะครับ เรามาดูปลอกแขนนะครับปลอกแขนนะครับมาก็จะเหมือนกับสร้อยเมื่อกี้เลยเรามาดูกันนะครับว่า4ออฟที่ปลอกแขนจะได้คืออะไรบ้าง ปลอกแขนนะครับสามารถสุ่มออฟได้ทั้งหมด4แบบนะครับก็คือพลังโจมตีแล้วก็อัตราเจาะเกราะนะครับอัตรา critical แล้วก็อัตรา cri damage นะครับ4ออฟนี้ก็สุ่มได้เหมือน ออฟของสร้อยเลยนะครับคล้ายๆกันเราก็สุ่มได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเข็มขัดก็สุ่มได้4ออฟเหมือนกับ2ชิ้นเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจะสุ่มได้เป็นพลังชีวิตนะครับอัตราฟื้นตัวนะครับอัตราฟื้นฟูนะครับแล้วก็อัตราดูดเลือดนะครับมันก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับ4ออฟนี้นะครับ4ออฟนี้นะครับ มันก็เหมือนกับ การเราสุ่มนะครับว่าเราจะได้ออฟอะไรนะครับแล้วสามารถรีได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เรามาดูนะครับเวลาเราจะรีออฟนะครับเรามากดตรงนี้นะครับนะฮะ กดตรงนี้นะครับกดอุปกรณ์แล้วกดตรงนี้ปุ๊บเข้าไป เราสามารถรีออฟได้นะครับว่าเราไม่ชอบออฟไหนเราสามารถมารีได้นะ สมมติว่าเราอยากรีนี้แล้วกดปุ๊บ นะครับ รีออฟนะครับก็สามารถรีได้โดยการใช้เพชรนะครับ ถ้าเป็นของนะครับ SSR นะครับจะใช้เพชร2เม็ดนะครับ SR ใช้1เม็ดระดับ R ใช้เงิน 10,000 นะครับ สมมุติว่าเรากดแล้วออฟมันก็จะเปลี่ยนนะครับมันก็จะรีไป มันก็จะสุ่มภายใน4ออฟนะครับมันจะรีสุ่มไปเรื่อยๆนะครับภายใน4ออฟที่ผมบอกมาข้างต้นนะ โอเคแต่ถ้าเราไม่อยากกดนะครับเสียเวลาเรามากดด้านซ้ายนะครับปึ๊บ แล้วก็ติ๊กเลยครับว่าเราอยากได้ออฟอะไร แล้วก็อยากได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ติ๊กตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ครับว่าเราอยากใช้อะไรนะครับมีแท่นนะครับแท่นนี้นะครับ หรือว่าจะใช้เพชรนั่นเองแต่ถ้าเป็น R นะครับก็จะตรงนี้ก็จะเป็นเงินนะครับแล้วเราก็ติ๊กนะครับว่าเราอยากใช้อะไรนะครับ อันล่างสุดนะครับเราอยาก ใช้กี่ครั้ง เราอยากใช้กี่ครั้งเราก็ติ๊กได้นะครับหรือว่าเราอยากใช้ไม่จำกัดก็คือมันจะรีไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้ออฟที่เราติ๊กไว้ข้างบนนะครับ โอเคนะครับ เอาละครับ ผมจะมาแนะนำไอเทมนะครับ แนะนำไอเทมนะครับ ให้ด้านซ้ายนะครับ ให้ใส่เป็น SSR นะครับ ส่วนด้านขวา ให้ใส่เป็นระดับ R ก็พอนะครับ ถ้ามีตังนะครับ ก็ค่อยเปลี่ยนเป็น SSR นะครับ ยังไงเราก็ต้องใส่ SSR ทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเริ่มเกมนะครับ ให้ใส่ด้านซ้ายก่อนนะครับ เป็น SSR แล้วก็ทำ ดาวให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็บวก5นะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ให้ใส่ระดับ R นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าระดับ R นะครับ เราสามารถรีออฟโดยแค่ใช้ตังค์ได้ เห็นไหมครับ จะรีเป็นพลังโจมตี 13% มันจะดีกว่านะครับ ใส่ SSR นะครับ เพราะ SSR ถ้าเราใส่มันก็ต้องใช้เพชรรีเนาะเปลือง ใส่ระดับ R ก็พอนะครับ ทั้งโล่ทั้งอะไรทั้งต้มหูทั้งลูกแก้วนี่ก็ใส่ ระดับ R ก็พอนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ ในการแนะนำไอเทมของผมนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แต่ถ้าตกหล่นแล้วผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย